แต่ก่อนอื่นมาที่ดูที่ประเด็นอุกอาจนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีค่ะ เกิดกันอีกแล้วกับการทวงหนี้โหดสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งจะเล่าไปนะคะ คราวนี้เกิดขึ้นกับพ่อค้าขายผลไม้กำลังขี่รถซาเล้งไปกับแฟนสาวขายผลไม้อยู่ ถูกเจ้าหนี้ตามมาบุกยิงจนได้รับบาดเจ็บท่ามกลางความแตกตื่นของชาวบ้านนะคะ ไปดูภาพเหตุการณ์ขณะที่ชาวบ้านพยายามจะช่วยชีวิตค่ะ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่กู้ภัย พยายามที่จะปั๊มหัวใจยื้อชีวิตนายอิทธิพลอายุ 45 ปีพ่อค้าขายผลไม้นะคะ หลังถูกได้ยิงได้รับบาดเจ็บนอนหายใจรวยริน อยู่ริมถนนหน้าปากซอยสุขุมวิทอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ ก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลรักษาอาการอย่างเร่งด่วน เบื้องต้นพบว่านายอิทธิพลเนี่ยถูกปืนยิงเข้าบริเวณชายโครงใต้รักแร้อาการสาหัส ในที่เกิดเหตุพบหัวกระสุนขนาด 9 มม. 1 หัว โดยมีนางสาวแสงเดือนอายุ 41 ปี แฟนสาวเนี่ยยืนร้องไห้ เธอบอกว่าตอนนั้นนะคะถูก คู่กรณีซึ่งเป็นคนที่มาทวงหนี้เนี่ยยิงขณะที่เธอเนี่ยอยู่กับแฟนหนุ่ม แล้วก็บนรถเนี่ยก็ยังมีผลไม้แช่เย็นเหลืออยู่เต็มเลยค่ะ
คนที่ยิงอะเหรอ
นางสาวแสงเดือนบอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขี่รถกันไปถึงปากซอยสุขุมวิท
เราจำเขาได้ไหม
109 จากนั้นมีแก๊งเงินกู้เป็นผู้หญิงก่อนนะคะขี่รถจักรยานยนต์มาตามทวงเงิน เป็นเงินกู้ดอกลอยวันละ 200 บาท เธอแล้วก็แฟนเนี่ยไปเอาเงินเขามาจำนวน 10,000 บาท สุดท้ายมีปากเสียงกัน จากนั้นผู้หญิงคนนั้นโทรตามแก๊งเงินกู้ซึ่งเป็นผู้ชายมา ต่อมาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด แฟนหนุ่มเนี่ยก็ล้มลงได้รับบาดเจ็บ ทั้งคู่พยายามจะพากันขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีนะคะ หลังเกิดเหตุเนี่ยชาวบ้านเขาก็มาช่วยไว้ได้ค่ะ
เป็นคนที่ไหนลูกคนที่ยิงอ่ะ
เขาเป็นคนที่นี่ค่ะ
คนที่ยิงอ่ะเหรอ
ใช่
เราจำเขาได้ไหม
จำได้จำหน้าได้แม่นได้ทั้งผัวทั้งเมียเลยมีเฟซด้วยหนูจำหน้าเขาได้ดี
รู้จักคนยิงไหม
รู้
แล้วมี
แต่หนูไม่รู้จักชื่อ
ปัญหาอะไรกัน
หันหน้ามาคุยให้จบก่อนจ้ะ
มีปัญหาอะไรกัน
นี่อยู่ในอาการที่ช็อกสุดๆเลยนะคะ เบื้องต้นตำรวจชุดสืบสวนประสานกำลังแล้วก็เร่งล่าตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี เนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์ในพื้นที่แล้วก็การก่อเหตุเนี่ยเกิดขึ้นท่ามกลางประชาชนจำนวนมาก คนก่อเหตุทำโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายนะคะสำหรับพื้นที่ตำบลภูตาหลวงอำเภอสัตหีบก็ไปพบว่ามีแก๊งเงินกู้นอกระบบเนี่ยที่คิดดอกเบี้ยสูงอยู่จำนวนมาก ปล่อยเงินกู้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ประชาชน คิดเป็นดอกลอยรายวันในราคาสูง ถ้าใครไม่จ่ายก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ ถูกข่มขู่ บางครั้งก็มีการบุกยิงลูกหนี้ในลักษณะดังกล่าวค่ะ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย